ค่ะมื้อนี้นะคะแอดก็เดินทางมาอยู่ที่วัดปู่ 38 นะคะเนาะซึ่งมาตามแนวทางตัวเลขฝากตอนพี่น้องคือเก่านะคะ
ค่ะพี่น้องป้องปายค่ะมื้อนี้ก็เดินทางมาตามโค้งสุดท้ายก่อนหวยออกนะคะ สดๆมันๆเนาะค่ะล่าสุดของปู่ 38เด้อค่ะพี่น้องค่ะเฮามา
มาเอาโค้งสุดท้ายเนาะค่ะเนาะว่าปู่สิเปลี่ยนแปลงตัวเลขมาค่ะ
เบิ่งว่าปู่สิเน้นหนักอยู่ที่ตัวเก่าบ่เนาะค่ะมั่นใจตัวใดเนาะค่ะพี่น้องค่ะเฮามาไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ
จากโค้งต่องวดกับ โตสุดท้ายเนาะค่ะเนาะ
คู่ก็มักคือเก่าเลยศูนย์ห้าสาม
อันใดก็ค่ะปู่
ศูนย์ห้าสาม
ศูนย์ห้าสามเป็นบนหรือเป็นล่าง
บนนี่บนอย่างเดียวซุ่มนี่ซุ่มเก่านี่ซุ่มนี่บ่ทันปีได้แค่นี่ผู้เอาอยู่
อ
บ่ทิมแบืบนี้ศูนย์บ่
ม บน มาจากโตนี่ปูหาโตมาจากโตค่ะบนนี่
ศูนย์ กีฬาก็สองตัวอยู่นี่
มาตัวสองไอหาโตมาสองโต
เออนี่นี่นี่ก็สามตัวศูนย์ห้าสามหนึ่งห้าสาม
อืม โอ้ปูมั่นใจว่าบนสิเป็นศูนย์ศูนย์สามห้า
เออสามห้าห้าสาม
หนึ่งสามห้า
เออนี่แหละ
โอ้สามห้าห้าสามคือบน อันนี้คือเลขบนเนาะปูเนาะ
เจ็ดตัวก็คือเก่าหน่อยซุ่มเจ็ดตัวนี่
ซึ่งเจ็ดตัวนี้เปลี่ยนแปลงเป็นตัวไหนครับปู
ตัวเก่าน่ะมาตัวเก่า
อืม
เจ็ดตัวนี่เด้สี่สี่ห้าเจ็ดสี่จับออกนี่
อันนี้ตัวไหนอันนี้
ตัวเก่าเนี่ย
อ๋อนี่บอกไปจับใส่กันกับตัวเมื่อกี้น่ะ
งวด เออนี่สี่ห้าเจ็ด
เออ
นี่ก็สามคือเก่าเนี่ยหาสามคู่เก่า
โอ้หาสามคือเราคือบอกง่ายๆปลูกสอง
เออ มีสองคู่นั่นแหละ
สองสองตัวนี้เน้นหาสาม
หาสามกับห้าเจ็ด
หาสามสามหาบน
ห้าสามห้าเจ็ด
บนไหมคะปู
เออนี่ละห้าสามห้าเจ็ดห้าสามห้าเจ็ด
เอาให้ปูเขียนให้บนกับล่าง พี่น้องให้ปูเขียนให้ก่อนนะคะเนาะมาโค้งสุดท้ายพี่น้องปูเน้นโตใหม่เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าตามตองวดนะคะ
ศูนย์
คนละโตเด้อพี่น้องคะตองวดกับโค้งสุดท้ายเป็นคนละโตแล้วนะคะ
ห้าเจ็ด ห้าเจ็ดศูนย์ห้าสามผู้เขาขึ้นห้าสามห้าเจ็ดห้าห้าเด้อเบาอย่าเรียกเป่าเท่ากันเรียกมัน
อันใดก็ขอบปู
อย่าเรียกเป่าเท่ากันมัน
ยานเหล็กเป่าก็พ้องกัน เป็นหยังคือว่ายานมันเป่าปู
มันฟันได้แต่แนวเป่าแนวคู่ขวด
ฟันว่าจังไดปู
ได้เอียงก็ได้แต่แนวคู่
โอ้ฟันได้แต่เป็นตัวคู่ ปูแล้วว่ายานมันออกเป่าบ่แม่นมันมาสิมาคู่บนคู่ล่างบ่เนาะปูว่าฝันนะพี่น้องฝันฝันฝันได้แต่คู่เป่าเนาะพี่น้องเนาะปูเลยยานเลขตองนะคะ ออกบ่แม่นตองย่านออกเบิ่นเนาะพี่น้องเนาะ
แม่นว่าเบิ่น
แต่ปูมีติดคู่เบิ่นให้เด้อพี่น้องซีซีกับหาหาพี่น้องปูมีติดไว้ให้นะคะให้ปูเขียนให้ก่อนเนาะพี่น้องจังให้ปูอธิบายให้ฟังนะคะ
อ่า
เนาะว่าเป็นหยังปูคือเปลี่ยนแปลงนะคะ แนวทางตัวเลขโค้งสุดท้ายนะคะ เนาะ
ที่ไทยเลย
ค่ะปูขีดเน้นให้แน่ปู
คู่ตัวนี้
หาสามเน้นนี่บ่ปูบ่เน้นบ่
หาสามคือกันละ
อืมเน้นพอๆกันคือบ้านบ่
กันเป่ากับมันเรื่องเป่า
อืมกันเป่าคือเป่าตัวนั้น
แล้วก่อนที่แล้ว
ลักลอยเป็นซี่บ่ปู
โอเค
มักซีแห้ง
เป่าสี่ห้าห้าเนี่ยเป่า
โอ้คันเป่าซีซี่หาหาเลย
เออ
โอ้ค่ะ เสียงลมแห้งเนี่ยเด้อค่ะ พี่น้องคะอากาศเย็นนะคะ ตอนนี้อยู่ที่สกลนครนะคะฟ้าครึ้มทั้งมือเนาะค่ะน้องฟ้าครึ้มเบิดมือเนาะปูคือฝนสิตกกะสิบ่ตกนี่ล่ะค่ะ พี่น้องอากาศเย็นคักค่ะ
หาบนมันไม่ช่วยเรา
อืมล่างในปูเน้นให้ละบ่
ทางที่ช่วยนี่แหล้ว
วิ่งมาหันวิ่งบนมาหันปู
คันมันงอมากบรรลุยังยังเอาเลยสามเก้า
ค่ะ
มันมันไปแล้วมันหันหน้าก็บ่มั่นใจก็
โอ้สูตรเก่าสูตรเก่าที่ตามตองวดน่ะปูให้สามเก่าก็สามหกเนาะ
นั่นแหละ
สามเก้าสามหกสามเจ็ดแต่ว่าปูเน้นสามหกกับสามเก่าที่มาตองวดเนาะค่ะเนาะ
ยันยันบ่มา นั่นแหละงอยันบ่มางอมากนะ
โอ้คือว่าสูตรสูตรนั้นมันหลุดไปแล้ว ปูยามันบ่งอมา
เรื่องบ่มักนะ
ปูก็เลยเฮ็ดสูตรใหม่เลย
ไว้ที่ล่างสองคู่นี่ละล่างนี่ละ
อ๋อคือเขียนค่ะแถบบัดนี้ปูเลขเลขล่างอ๋อคำนี้เนาะค่ะเนาะ
ช่วงนี้ละ มาขาดตัวก็เขียนประกบเอาเด้อ
อ๋อค่ะ
ตัว
ลมแห้งพี่น้องเอ้ย
ห้าตัวมาสองตัวครับ
อืมค่ะปูเอามาให้พี่น้องคนเบิ่งนี่เนาะคะพี่น้องกะลมแห้ง
เขาน่ะ
นะคะ
เลขเขาได้เขามาตาหาตัวเดียวได้ลัก
ลักซิบหาตัวเดียวบ่ปู
ตัวเดียว
วิ่งหาไปเลยเนาะสัน
ลักทิ บนวิ่งหาเลย
บนวิ่งหาโอ้บนมาติดหาเลย
นี่เด้อมักกันมักหาตัวนี่ประกบเอา
ประกบประกบกับตัวใดได้นะปู
นี่อะไรอยู่นี่แหละกับมัน
โอ้ก็คือว่าเฮาเฮามีเหล็กมาหลีกวิ่งมาเฮามาประกบได้เลย
เอออยู่ในนี่ปูให้หาตัวเดียวอยู่
โอ้
หลักสิบห้า
มั่นใจว่าลักซิบบนหา
แน่นอนแล้ว
แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์บ่ปู
อืม
อืมท่านพี่น้อง <laughs> ปูว่ามั่นใจนะคะ หลักสิบบนมาห้าเด้อพี่น้อง มันมาน้ำกันบ่ได้บ่ปูเส้นหาหนึ่ง
มามา ได้อยู่แต่ว่าให้
หาสาม
หาตัว
เออ คือว่ามันต้องมาสองตัวในหันในหาตัว
เออหาตัวมาสองตัว
อ๋อ
อืม
คือปักกบคู่เอาเลยได้เนาะปูเนาะนี่นะพี่น้องแคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้อง
เดี๋ยว
จับประกบคู่ได้เลยนะพี่น้อง
ผมมัก หาสามเนี่ยสาม
หาตัวนี้มาน้ำกันสองตัวพี่น้อง
หาสามสามหาผู้มักไป
ปูมาหาสามสามหา
สูตรเจ็ดตัวที่ค่อยมาขาเจ็ด
เออสูตรมีมีสูตรเจ็ดตัวนะพี่น้องสูตรเจ็ดตัวนี้มาจากตัวปู
เจ็ดตัวงอมาแล้ว มาสามตัวแล้ว
โอ้สูตรเจ็ดตัวมาสามตัวเด้อพี่น้องคะวิ่งมาหันวิ่งบนมาหันปู
คันมันงอมาบรรลุจังจังเอาเลยสามเก้า
ค่ะ
มันมันไปแล้วมันหันหน้าก็บ่มั่นใจก็
โอ้สูตรเก่าสูตรเก่าที่ตามตองวดน่ะปูไห่สามเก่าก็สามหกเนาะ
นั่นแหละ
สามเก่าสามหกสามเจ็ดแต่ว่าปูเน้นสามหกกับสามเก่าที่มาตองวดเนาะค่ะเนาะ
ยัน บ่มา นั่นแหละงอยันบ่มางอมากนะ
โอ้คือว่าสูตรสูตรนั้นมันหลุดไปแล้ว ปูยามันบ่งอมา
เรื่องบ่มักนะ
ปูก็เลยเฮ็ดสูตรใหม่เลย
เอาไว้อีกล่างอีกสองคู่นี่ละล่างนี่ละ
อ๋อคือแขนค่ะแถบบัดนี้ปูเหล็กเหล็กรางอ๋อคำนี้เนาะค่ะเนาะ
ช่วยนี่ละ มาขาดตัวก็เขียนประกบเอาเด้อ
อ๋อค่ะ
เอาไว้
ลมแห้งพี่น้องเอ้ย
ห้าตัวมาสองตัวครับ
อืมค่ะปูเอามาให้พี่น้องคนเบิ่งนี่เนาะคะพี่น้องกะลมแห้ง
เขาเนี่ย
นะคะ
เรียกเขาได้เขามาตาหาตัวเดียวได้ละ
ลักซิบหาตัวเดียวบ่ปู
ตัวเดียว
วิ่งหาไปเลยเนาะสัน
ลักคิด บนวิ่งหาเลย
บนวิ่งหาโอ้บนมาติดหาเลย
นี่เดินมักกันมาหาตัวนี่ประกบว่า
ประกบประกบกับตัวใดใดนะปู
นี่อะไรอยู่นี่แหละกับมัน
โอ้ก็คือว่าเฮาเฮามีเหล็กมาหลีกวิ่งมาเฮามาประกบได้เลย
เอออยู่ในนี่ปูให้หาตัวเดียวอยู่
โอ้
หลักสิบห้า
มั่นใจว่าลักซิบบนหา
แน่นอนแล้ว
แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์บ่ปู
ค่ะ ค่ะ พี่น้องป้องปายคะตัวที่ปูเน้นเน้นหนักเนี่ยเนาะค่ะ พี่น้องก็สิมีห้าเจ็ดกับห้าห้าเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ ปูมั่นใจตัวนี้คักเนาะค่ะพี่น้องสำหรับเลขบนเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ส่วนเลขล่างก็สิเน้นหนักไปที่หนึ่งเจ็ดกับสี่สี่ค่ะ พี่น้องมักกะจัดเด้อค่ะ พี่น้องเด้อคัดกับผ่านเนาะค่ะ พี่น้องเนาะค่ะ นี่แหละค่ะ ตัวแทน
เลยนะพี่น้อง
ปูมัก หาสามเนี่ยสาม
หาตัวนี้มาน้ำกันสองตัวพี่น้อง
หาสามสามหาปูมักไป
ปูมาหาสามสามหา
สูตรเจ็ดตัวที่ค่อยมาขาเจ็ด
เออสูตรมีมีสูตรเจ็ดตัวนะพี่น้องสูตรเจ็ดตัวนี้มาจากตัวปู
เจ็ดตัวงอมาแล้ว มาสามตัวแล้ว
โอ้สูตรเจ็ดตัวมาสามตัวเด้อพี่น้องคะไอ้ปูโอ้ ยลมแห้ง
ครับห้าเจ็ดนี่ก็ห้าสาม
ดี โอ้มันกะว่าพื้นว่ามันเคยสลับกันอยู่บ่พอปู
เออนี่นะสี่ห้าเจ็ดห้าสามกูมักต้อง
อืมแต่สี่หาสามไปสิก็ได้ตัวปู
ได้นั่นแหละเนี่ยสี่ห้านะ
เจ็ด เจ็ดหาสาม
กัน
ได้บ่
ได้อยู่ได้
โอ้ก็คือว่าในเจ็ดตัวพี่น้องคะแคปหน้าจอไว้นะคะ ในเจ็ดตัวนะคะในเจ็ดตัวนี้มามาสามตัวเด้อพี่น้อง
มามาตัวเก่ามาตัวเก่า บางหันก็มาตัวเก่านี่มาหันไปตัวเก่า
อืม
เอามาแล้ว
ในเจ็ดตัวนี้มาสามตัวพี่น้องเอาไปจับเล่นเลยนะคะ เนาะ
กัดเป่ากับห้าห้านี่ไม่เคยนี่ห้า
คันเป่าคือหาหา
เด่นห้าแล้ว มันเด่นหาแล้วเรียกงวด
อืมค่ะ
ห้าหลักสิบบน
ค่ะ นี่เนาะพี่น้องเป็นเลขที่ปูเน้นให้ละเด้อพี่น้องคะมีการเปลี่ยนแปลงอีกบ่ปูนี่เฮ้ย
บ่บ่บ่
บ่มีแล้วแม่นบ่ค่ะ
หมดแล้วเด้
ค่ะโค้งสุดท้ายแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
นี่ตัวนี้คือเก่าจะลงหาเจ็ดคือเก่าแล้ว
ค่ะ
ลงหาเจ็ดหาสามคือเก่าแล้วบนบ่เปลี่ยนแปลง
บนคือหาเจ็ดกับหาสาม
อืมคือเก่า
มักอันใดสุด หาสามกับหาเจ็ดปู
มักมักเท่ากันสองคู่สองสูตรเนาะมันมัก
ฮะ มักเท่อกัน
เออสองสูตรมักสูตรหนึ่งหาสามสูตรนี้หาเจ็ด
ก็เลยมักทั้งสองตัวเลย
มันเข้าหาคือกัน
เออพี่น้องปูว่ามักตัดสินใจไว้มักข้อกันหาสามกับหาเจ็ดนะคะ ปูขีดไว้ให้ขันมันสีมาตองมาเบิ่นเนาะพี่น้อง
ชอบ ห้าห้าห้า
ขันสีมาเบิ่นคือหาหานะคะ พี่น้องคือหาหาล่างก็คือสิเป็นซีซี
ส่วนนั้น
เม็ดเดียวอีหลีพี่น้องเลขล่างเม็ดเดียวหนึ่งเจ็ดนะคะ เด้อค่ะ พี่น้องค่ะ
หนึ่งเจ็ดกับซีซีส่วนละมีตัวนี้
ค่ะ โอ้ล่างคืออันหนึ่งเจ็ดค่ะแถวปูเม็ดเดียวอีหลีตอนนี้ มักซ้ำใดเลขล่างปู
มัก
มักซ้ำใดเลขล่าง
ผู้มักซ้ำกัน
มักซ้ำกัน
หนึ่งเจ็ดกับซี
เอาบาเนียนระหว่างสามเก้ากับหนึ่งเจ็ดนี่สิมักอันไหน
มันมันเบิ่งมันงอมานี่ก่อน
ปูว่าลองให้สูตรเก่าง้อมากก่อนพี่น้อง
มันผิดไปแล้วว่า
เพราะว่าปูว่ามันหลุดไปน้องงวดที่ผ่านมาปูเลยบ่เอามาใส่พี่น้อง
หลุดว่างหันบ่ เรียกบ่ท่านออก
ปูก็เลยเปลี่ยนเปลี่ยนตัวเลขนะคะ เพราะว่าปูเอาสูตรใหม่มาจับให้พี่น้องนะคะ ก็เคยก็เลยได้หนึ่งเจ็ดเนาะค่ะนอกกับแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ
สี่เจ็ดกับพีซีนี่แหละล่าง
ค่ะล่าง โอ้เลขหน่อยคู่เนาะพี่น้องเลขหน่อยคู่นะคะ
นี่ส่วนนั้นแหละ
ประหยัดต้นทุนค่ะ พี่น้องคะเลขหน่อยคู่ประหยัดต้นทุนเด้อค่ะหนึ่งเจ็ดบนหาสามกับหาเจ็ดปูเน่นนะคะแคปหน้าจอไว้พิจารณานะคะ
นี่ส่วน
พี่น้องเป็นแนวทางนะคะเลขก็มีเขามีรุดเด้อค่ะค่ะสำหรับพี่น้องคนไหนที่เขามารับชมคลิปนี้นะคะ มักชอบนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ออกไปนะคะ เพื่อเป็นกำลังแรงใจนะคะ ให้กับทางช่องนะคะฉบาพารวยนะคะ ช่องคนมักเลขนะคะ เพื่อสิได้หาแนวทางดีๆ เด็ดๆนะคะตัวเลขดังๆมาฝากตอนพี่น้องนะคะ เนาะค่ะพี่น้องแคปหน้าจอไว้ให้พี่น้องโศกหมานสุกุสุคนใส่งวดวันที่ 17 นะคะกลุ่มผ้าพันสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะมีโศกมีหมานสุกุสุคนเด้อค่ะ วิ่งหาบนเลยเนาะปูเนาะ หลักสิบพร้อมไว้บ่แม่นสิหาเก้าบ่ปู
หาหยังก็เอาไปใส่เรื่อย
เอาใน
ค่ะ พี่น้องคะนี่ก็ถ้าพี่น้องท่านใดมักก็จัดจวดจาดฟาดบึ้มไปเลยเด้อค่ะ พี่น้องถ้าบ่มักก็ผ่านไปเนาะค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้เนาะค่ะแอดขอขอบบุญขอบคุณพี่น้องป้องปายที่เขามาเบิงมาชมในคลิปนี้เนาะค่ะ ขอให้ถือหวยรวยเงินแสนเงินล้านเด้อค่ะ พี่น้องเด้อค่ะนี่ก็บ่ายโมงมากก็ให้ได้ใช้โยใช้โยเนาะค่ะพี่น้องค่ะคลิปนี้ขอให้มีแต่คำว่าเฮงเฮงรวยรวยสุขภาพแข็งแรงค่ะ พี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ